ต้องลองครับ เราจะกินลำบากหน่อย ชิมหมกบวบ กับก๋วยเตี๋ยวดูครับผม ของมันบานเพียบเลย โดยการครับ เผ็ดรุนแรง มีไอติมด้วย ส่งอเมริกาก่อนเลย กำลังสิเดี๋ยวจะเห็นเมนูนี้เทียอยู่หรอครับ มันจะแซ่บครับหมกโคกไก่ เตรียมให้คนเซียนหมกให้กิน อ่อนแรง อากาศซื้อยังครับ
<laughs> ซื้อหนุนค่ะ
นุ่น นี่เป็นหมกใส่หยวกเลยนะ หมกขายบ่ครับ
แม่น
น่าจะแซ่บมากเลย
ให้เอาพักใส่จาน
โอ้มีแหนมด้วยครับแซ่บด้วยครับ แถมพริกด้วยกระเทียมด้วย นี่น่าจะเป็นหมู กินแต่ย่านมากเลยหมู อันนี้เป็นวัว แล้วก็มีคนนอนอยู่ข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยครับโอ้ คนน่ากินมากเลย หมูฉ่ำๆน่าจะเป็นหมูเด้งครับผม ชิ้นแบบ เยอรมันด้วยลูกชิ้นเยอรมันพริกเผาครับผม น้ำพริก แคบหมูอุบล นะครับเทซุป เส้นเล็กของโปรด เนื้อ เทซุป แบบ original หมูแบบมากเลยครับผม ตอนเจียมคนแล้วขอนจักหน่อยแล้ว ทีเด็ด ที่ผัดต้องเอาน้ำมันด้วยครับ มันกลางนุ่มๆ เค็มดอกกินหอมมั้ย
จริง จะผ่านเดือนอก็เดือนตุลาก็จะ ผ่านวันเสาร์
อ๋อ เลยครับลงไปเลย
แม่นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
เสียหัว
อันที่แป้งแทนหัวเขาบอกมันหาหลายมันคือคู่ฟิวที่เดียวแล้ว
มาดีบ่ มาดีบ่
คนถูกใจมากเลย เฮียเฮีย สวัสดีครับผม โอ้ ถูกใจมากเลยครับ
แก้วอยู่กับแม่
ความ
แม่มาเอาเลยแล้ว อีแป้งจะถึงรถ
เข้มข้นข้นๆครับผม ชอบแบบนี้แหละ ครับแถมได้กินไส้กรอกเยอรมันด้วย
มันต้องได้ซื้อ
แบบมากมายมหาศาล
เอาไปซื้อนู่น
คือกากหมู เดี๋ยวเบิ่งทีเด็ดครับ นี่ บวบใส่ออมเฮานี่เป็นไง ต้องลองครับ
มันมันนั่น มันใจหรอบอกใจมันยิ้มนะ จับมันกันนะมันจะใจ
คือบวบจีนป่ะคือจะต้มกินได้เบิดลูก
ยังไม่หยอกอีก
ไปที่
แซ่บมากเป็นสาใจ อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ แล้วก็บวบหวานๆหอมๆ กินดิบได้เลยครับผม แต่ว่าจะกินลำบากหน่อย แซ่บมาก โคกกลางซิตี้ครับผม จากพวกเก่ามากมายมหาศาลเลย สุดยอด ผมมาใส่กรอกเยอรมันมาสมัยแต่ก่อน เขตเยอรมันเขาจะใส่กรอกครับผม อังกฤษจะเป็น ป่า มันฝรั่ง เยอรมันจะเป็น ใส่กรอกกับ กะหล่ำครับ สุดยอด พี่เด็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บอันนี้ โหระพานี่ ถูกใจได้แล้วครับ
ไม่ใช่เนี่ย
เอาอย่าข้างถูกข้างเทียนเหีย บอกคนต้องลงตกอีกแล้วป่ะ
นี่หนังยี่สอนบ่
นี่
สุดยอด
ชอบเล่นเดี๋ยวโต
สู้บวบบ่ได้ อยาก ปากไปก่อน แซ่บดีครับผม ฝรั่งเอาไป ดัดแปลงครับผม ครับ เป็น ซูกินี่ครับที่มันคล้ายๆบวบ บวบกับบักอือผสมพันธุ์กัน แล้วก๋วยเตี๋ยวแบบ แซ่บมาก กำลังแบบ ฉ่ำๆเลยนุ่มแบบ ว่า กลางใจไหม เข้มข้นแบบเต็มร้อยเลยครับแซ่บมาก ต้องแบบนี้อ่ะ ของร้านเนี่ยมันละลายลงแล้ว มันมีความหวานเลย สุดยอด เป็นของแบบเข้มข้นจัดจ้านต่อ
เอาเรียนมันซื้อน้ำมันเอาหอดก้อนของมันลงไปหน่อย
เกดเอาน้ำยัง
ลงหอดไปทั้งหอดก้อนมันเอาของ5 บาท
อาหาร อาหารม่วง
เอาจานเดียวก่อน
สีม่วง น้ำสีม่วงบอก
น้ำม่วงก็มีป่ะครับ
แม่ชื่อของเยี่ยมไปอ่ะ เด็กชายยังก่อน บ่บอก แล้วเรารู้แล้ว
กินทั้งไห่
เรียบเรียบ
ทำยังก่อน
อ้าว
แคมโบเท่ามีอีกอยู่บ่ ไหน
เฮ้ยเราสามารถแก้วเลยบ่ บอกมันเก็บไป ตัวระยะ
ให้หมด
เอาแม่มันก้อน
เออแล้วมันนี้
เย็นแค่ เออ
เนี่ยเยอะครับผมนึกว่านิดหน่อย ถั่วก้นลึกๆเยอะมาก
เฮ้ย คนนี้หน่อยสิเนี่ย
เนี่ยมันตีล่ะ
ตักไงก็ไม่หมด
คนง่ายหนูอ่ะ
รู้เลยไม่กับละลาย
ทุบเอาบ่เป็นบ่
คนละ
ไปหอดมันตกแค่โคกตำเบาตัว
อันเก้าอันพัดลมมันบ่แม่
เส้นนี้ไงฮะ โอ้ยหอนประเทศไทย
อยากประเทศปะ อยากประเทศไปอยู่ประเทศมาเลเซียป่ะ
ไปแม่มึงอยู่ประเทศมาเลเซียบ่
ว้า
ไปอยู่ลูกก็อ่อนคือโปวดแต่นะเรื่องมาหาบุกูเนี่ย ไปอยู่มาเลเซียบ่
หมูเด้ง หมูเด้ง
แค่ที่มันสิมาอย่างอยู่เกาหลีวะ
ไปอยู่ ไปกินได้กินเงี้ยหอน ใหญ่ไปอยู่ประเทศมาเลเซียบ่จังว่า ทำทาแต่ว่า
ครับ คนอื่นพูดลองป่ะ ครับ มากมาย หอม
ของมันยังบ่ฮอด มันลมพัดเข้าไป มันเย็นแค่
สุดปิง ไปแล้วครับผม หกแตก น้ำแข็งใสเลยครับผมที่หนึ่งเลย สวัสดีครับ